มันจะมีสเกล
ฮะ
แต่ศูนย์ใช่ไหมครับศูนย์สิบยี่สิบสามสิบบ้านเราคงไม่ไม่มีติดติดลบไม่มี
ครับ
ก็ราวๆสักสามสิบองศาเนาะตอนนี้อุณหภูมิครับผมราวๆณปัจจุบันเลยครับ
อ่าตอนนี้ อันนี้เวลาณ ณวิณ ณปัจจุบันเลย
ก็เหมือนกับเครื่องวัดฝน
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็คือความชื้นสัมผัสรู้สึกว่าพอเมฆมา อากาศอากาศมันเริ่มเย็นลงความชื้นจะสูงขึ้นความชื้นสัมผัสกับอุณหภูมิจะเป็นตัวแปรผกผัน
อืมถ้า
สอบเทียบมนุษย์นี่แหละครับ
ถ้าความชื้นสัมผัสมากแปลว่ามีโอกาส
มีโอกาสฝนจะตก
ฝนจะตก
ครับก็ก็อาจารย์ก็ดู
ตอนนี้ความชื้น
อืม
อันนี้ก็คือเมฆฝน
สัมผัส ความชื้นสัมผัสมาก
เริ่มมากขึ้นแล้วครับเนี่ยมากขึ้น
แล้วทำไมมันลดทำไมมันลดลง
จากเมื่อสิบนาทีที่แล้วเห็นไหมมันอยู่ตรง
เอามากคือตัวเลขน้อยแหละ
มากขึ้นก็กระโดดขึ้นเห็นไหมครับ
อ๋อขึ้นแล้วอ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ปลายมันขึ้นไปแล้ว แต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้
อาจจะขึ้นไปสู่แปดสิบ
ตอนที่เราเดินลงมาตอนแรกๆมันมีแดดอยู่
เอ่อ
ทีนี้พอไม่มีแดดความชื้น
ก็ขึ้นความชื้นสัมผัสก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็โอกาสที่ฝนจะตก
เริ่มเริ่มสูงขึ้นอุณหภูมิเริ่มต่ำต่ำอาจารย์เห็นไหม ก็มีส่วน
มีมีมีอืม
มีส่วนสูง
ผมตอนนี้อยู่ที่สามยี่สิบเก้า
นะครับ ของทุกอย่างมันเป็นหลักวิชาการถ้าเรานำไปใช้ในประเทศไทยเสียดายผมเสียดาย
อื
อะไรก็นำมาใช้ก่อนเขานะครับ
ม มี มีอยู่ขนาดนี้แต่ว่าไม่ได้เอาว่ามา
โอ้เรามีเยอะมากเลยน่าภูมิใจนะ
อื
ผมว่าผมเกิดเป็นคนไทยผมดีใจที่สุดแล้วแต่เราใช้ประโยชน์น้อยมากเลย
ม
ครับ
อืม
อุตุก็เข้าในอุตุนิยมวิทยาโลกลำดับต้นๆของของโลก รถไฟเราก็เข้าลำดับแรกๆของเอเชียแต่มันไม่ไปไหน <laughs> อาจารย์ต้องเอาไปคุยต่อนะเนี่ย